นกเขาน้อย นกเขาน้อยอยู่โรงบาลศูนย์ กินข้าวหลามจ้ะตอนนี้ นกเขาน้อย นกเขาน้อยมากินข้าวหลาม ผสมน้ำให้เพิ่น เพิ่นหิว ตัวน้อยๆ ตอนนี้อยู่โรงบาลศูนย์ มาจั่งใดบุค่ะ หลงฝูงมา อีหล่า แซ่บบ่ แซ่บอยู่จ้า กินแล้วให้พี่ซาร่าเซาป่วยเด้อ แม่มาเฝ้าพี่ซาร่า ให้พี่ซาร่าเซาเจ็บเซาป่วย นกเขาน้อยเอ้ย ให้พี่ซาร่าเซาเจ็บเซาป่วยเด้อ นกเขาน้อยเด้อ นกเขาน้อยผู้น่ารัก จ้า หนูสิให้พี่ซาร่าเซาป่วย เซาเจ็บท้อง แข็งแรง เมือบ้านได้ หนูกินข้าวหลามแซ่บแม่ บ่ได้กินข้าวหลายมื้อ อาหารก็บ่ค่อยมี โอ้ย เหลือโตนอีหล่าเด้อ เหลือโตนเด้น้อ นกเขาน้อยกินซะเด้อ กินให้อิ่มเด้อ กุศลนี่ที่แม่เฮ็ดนี่ให้นกเขาน้อย ขอส่งผลให้พี่ซาร่า พัดสุชารัตน์ คุ้มตะบุตร เซาเจ็บเซาป่วยเนาะ นกเขาน้อย ได้กินอิ่มหนำสำราญกะบุญกุศลที่แม่ได้เฮ็ดให้นกเขาน้อยนี่ นกเขาน้อยซอยพี่ซาร่าแหน่เด้อ ให้พี่ซาร่าเซาป่วยเด้อ จ้าแม่ ขอให้พี่ซาร่าเซาป่วยเด้อ ให้พี่ซาร่าแข็งแรง ได้กลับบ้าน ได้กลับบ้านตลอดปลอดภัย พ้นจากขีดอันตรายต่างๆ กินให้อิ่มเด้อลูกหล่าเด้อ นกเขาน้อยเด้อ กินให้อิ่มๆ ให้พี่ซาร่าแข็งแรง เมือบ้านได้ปกติ แข็งแรงขึ้นมา เซาเจ็บท้อง เซาป่วย โรคที่เป็นอยู่ก็ให้ส่วงให้เซาซะเด้อ ผลบุญที่เฮ็ดให้นกเขาน้อยได้มีอาหารการกิน ให้นกเขาน้อยอนุโมทนาสาธุนำเด้อ ให้พี่ซาร่าแข็งแรงเด้อลูกหล่าเด้อ จ้าแม่ ให้พี่ซาร่าแข็งแรง เขาน้อยได้กินข้าวหลามอิ่มเด้อ ลูกหล่ากินแล้ว กินแล้ว นกเขาน้อยผู้น่ารัก พุ้นน่ะลูกหล่ากิน อีหล่าหิวแฮงเนาะ จ้า หิวหลายอยู่แม่ กินข้าวหลาม โอ้ ตาฮัก นกเขาน้อยอะ มากินให้อิ่มลูกหล่า
หารู้ไหมว่ารอบนี้มันทรมานกว่าทุก
ฉันเริ่มทรมานแล้ว ฉันเริ่มบ่อยาก